ยู่สโอ้ยเตียหญ่ใหญ่ใหญ่เียเขานำตัวใหญ่ใหญ่ใหเลย้วไปแล้วไปแเียมึงอย่เดียวมึงก็อยนีมึงอย่หยุดร้องมาเขาอคนตอนนี้เขากำล่าหาปลาไหลเนาะเออเอาได้หัยตรงไหนเนี่ยไม่ต้องหัวเอาเอางม่เลยมลุนเงินงม่เยอุ้ยไอ้ควายมาเเอดเอไ้เอได้ะเฮ้ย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 เขาขาเจ้

ชินหาชุ <c oughs> <'t> ่ชินเคยวันนี้ไป่าโกน่นุกบโอฟ่ากับองเนาะวันนี้ไปหาป่าตามทงนานี่เนาะว่ามันสะได้ดูได้ทุกคนถ้าอยากให้เห่าหาป่าอย่งกับย่างขอมีนเราจริงตามหาทุกแนวทุกเนินเนาะโอเคตอนนี้เาอดนทาไปอนน้เบตอนนี้เาพอเดินทางไปอน้ 来。 ทำทรมตัวนี้เขาก็ได้มาฮอตแล้วเนาะแต่ว่าฝนกำลังสิตกเนาะว่ามันสิตกหรือบ่ตกมื้อนี้เฮาสิมาหาตัวปลาตัวตัวเย็นเนาะมามันสิได้หรือบ่ได้เนาะทุกคนนี่เฮากำลังเดินทางมาเนาะฝนก็กำลังสิตกเบิ่งฟ้าก็เดิมมืดเดิมห้องมาละโอเคทำทรมไปหาผสมเดี๋เนาะว่ามันสิได้หรือบ่ได้อย่างนี้มันย่อมากเลยตอนี้ โอ้โอเคท่านก็เล่นได้ตัวหนึ่งนั้นน่ะทุกคนะมาไนะใช่ปะออกไปมื่อไหร่อะไรทุกคนกโอ้ปลาก็เดิมห้องแหงแล้ว ตอนนี้ฝนสิกตรือบุตกูุก๊บๆละฟ้าเด่มห้องแห้งแล้วเดีว่าเ<ป>ครื่องกินเห่าย่างบุไรเอาดี้อไหมก๊เมื่อดอกข้างเยู่คือแต่แล้วม่เห็นกันเบ่งทรงนาเนี้เนานนะโอ้ฟ้าเดืมมอดเมืดอละ

ตอนนี้เขาก็ได้เห็นอยู่แล้วเนาะเอ้พวกชั่งน้ำแบบนี้เฮ้ยอยู่นี่กระจายท่านี้มานี่นี่นุ๊กพีนักนุ๊กดีก๋าเตี้ยวนี่นี่นี่ไอ้พวกมึงโดนมิดเฮ้ยง้อถึงเฮ้ยต้องจับต้องต้องง้อต้องง้ออะไรเนี่ย

Ô nhắm chỗ nè Cô bà mới bạn theo Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn เมื่อกี้กันเอามิดฟันนะมันจะได้แล้วีตรงเนเลอแคกคนเมื่อกี้ไดไปแล้วตอนนี้ก็ได้เห็นแล้วตอนนี้เราจะเอาเอามิดฟันนี่น้ Oh <laughs> Yum, yum. Hørt. <laughs> อันนี้ก็เป็นจะเป็นปักโคเนปักโคตอนน้นนอยๆที่ยามยามหนานี่นะเนาะบางกบโคกอาซิเมนจะมาใส่ซ้อนใส่อยังแต่ว่าเขาเขามีอย่างแล้วก็เขาใส่มาใสจัออกลางคืนนี้เนาะแบบตามชีวิตบ้านๆของประชาชนที่อยู่บ้านนอกเนาะกันเขาว่าห้ากับเขาว่าได้กินนะตามประมาณนี้นะครับโอ้ฟ้าก็เริมมืดเริมคลองแห้งเนาะ หดตกเพาะว่าปลนะากับป่าอยากหาเนาะไปลงมว่ามันนี่เราเสหาได้สำกันโดนไปน้ำกันเนาะกิดไร้หน้อยนึงแล้วเนานะห้ามาประมาณประมาณครึ่งสัปโมงละสี่สิบสโมงละเกดไร้หน้อยนึงละฝนเรเริ่มสิตกมาแล้วาหาไปน,นวนนี้เราได้เห็นตัเนาะตัเอ็น กินด้วยประชาไทยเล่นปลาไหลนั่นนี่มันมันมุดตามทงนาเนาะตะลู่ฟุลดะดูหนานี่นะมันจะออกมาตามออกมาหากินตามทงนาเนาะมองครับทุบางตัวกอัจจิใหญ่เนาะบางตูอ๊อัจจิวยใหญ่ตอนนี้ก็ฝนจิต,ตกน้อยน,น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง,ง,งบริตกแห้งปันใดเพราะว่าเฮ็ด heat ให้เขาแต่ตอนนี้เขาจะเอามีดมาเอาเนาะ ทั้งปลาลุกกับปลาข้อกับตัว,ต,วตัวเอ็นเนาะนะเข็ดทบเอาซัคนผู้ายอยู่ทุกคนเนาะยุคนยังยังมีสองคนยังวะเราบวททันมาหาเอา,าเนาะตนยุคนเนาะได้เหรอเพอนประมาณตอนนี้เขามาสห้าคนต้องันุ

นติงอ okay. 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 uh ่ะ oh. ต uh ัวไหนตัวรปล่อยมือซข้อมือนะขขามือออมือไหนสุจดนะโอเคทําส่วนตอนนี้เราก็ได้ยมาฮอตทงนาสุดท้ายล้วตอนนี้เราได้เจอปลาขอใหญ่ตัวบจะเยอๆเนาะโอเคมาดูนกันว่ามันสิได้หรือได่โอ้ไปลว ภษานี่มาเขานะโบราณนะตัวกดรูป en> no. ูบามันโบราณเนาะตัวนี้ฝนกบุญกำลังตกเนาะพอทำสมตัวนี้เขาขอกลับไปก่อนเด้อเนาะโอเคทำสมกับบ่มีอย่างไรวันนี้ก็ถ้าผู้ใดมากก็อย่าลืมกดได้กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะทำสมกับสำหรับวันนี้กับ่มีอย่างไรขอลาไปก่อนตัวนี้กับฝนตกแห้งเนาะเอาทีเดินทางกลับไปอ้ไปจังไรวันนี้ เพื่อนเพืเ่อนมูเข้าไปหมดแล้วเนาะโอเคสำหรับวันนี้กูกวิวง่งไล่ก็กลับไปก่อนทุกคนจะไปตรงไหนวะโอเคตอนนี้เราก็ไล่ไกลับแล้วเนาะเบิร์กเอาก็ห้าปลาไรประมาณพอสมควรแล้วเบิร์กห้าสิบหกกินนะน้องประมาณนี้เบิเบลลร์กโอก้ยไ,ออดได้พอสมควรเนาะทุกคนเนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็โบวิ่งไล่ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ถ้าผู้ใดมากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลด์กดใครเพื่อเป็น,นกลังให้คลิปต่อ,ตอไปอครับสบายดี